ส่งองค์พระเจ้า100รูปก็มาแล้วนะไปชมกันเลย
นะครับหมอก็กำลังเดินทางมานะครับตอนนี้ท่านพระครูนะครับสุจินดาภิบลนะครับเจ้าคณะอำเภอวังทองของเราก็เดินทางมาถึงแล้ว
ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยเป็นพันเท่าหมื่นเท่า ล้านเท่านะครับ กับการส่งน้ำ100รูปนะครับวัดหนองบัว อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
2 ปี
17 นาฬิกานะ พระสงฆ์องค์พระเจ้า100รูปก็มาแล้วนะไปชมกันเลย
ตอนเด็กก็ฉลาดด้วยเร็วๆเว้ยเร็วๆให้คนแก่อยู่หลังพระ
ไหนๆเรา มารดน้ำ แด่พระคุณเจ้านะครับเนาะ
เอาน้ำแบบ
ก็ขอเชิญครับขอเชิญครับถ้าท่านใดไม่มีน้ำนะครับเนาะเรามีโอ่งนะครับแล้วก็มีแทงน้ำไว้ต้อนรับหรือว่าไว้บริการนะครับของพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นะครับก็ยังรอนะครับรอเจ้าคณะอำเภอนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับยังไม่ถึงนะครับก็ขอเชิญครับอำเภอเนินมะปรางนะครับเนาะตอนนี้ท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดบัวทองของเรานะครับท่านก็ได้สร้างนะครับวัดบัวทองของเรานั้นได้ให้อยู่ดีนะครับหมอก็กำลังเดินทางมานะครับตอนนี้ท่านพระครูนะครับสุจินดาภิบลนะครับเจ้าคณะอำเภอวังทองของเราก็เดินทางมาถึงแล้ว
ต้นไม้บังด้วย
ค่อยๆทยอยนะครับเนาะทยอยไปนะครับหรือว่าไม่ต้องเบียดกันมากนะครับเนาะไม่ต้องเบียดกันมากนะครับ
ไม่ต้องเบียดกันมาก
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับขอนะทั้งผู้ใหญ่นะครับทั้งสามหมู่ พร้อมด้วยกำนันนะครับเนาะพร้อมด้วยผู้ช่วยนะครับ หมู่บ้านของเรานะครับเดี๋ยว จะได้ ถวายซองปัจจัยนะครับแด่พระคุณเจ้านะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเนาะผู้นำ ของหมู่บ้านของเรานะครับวันนี้ก็มีด้วย หลายๆหมู่ด้วยกันนะครับที่มาร่วมสรงน้ำพระด้วยกันนะครับเนาะ
เราไม่ได้ไปยกน้ำเลย มาจับแขนอย่างเดียว
เอาไปอยู่ฝั่งตะปัก
เออ
ถืออะไร บอยน่าจะคือ
อืม
พ่อหนาวแย่แล้ว
ก็โดนไปเยอะแล้ว
ก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะมาถึง50แล้วเดี๋ยวไปอีก50รูปนะ ไม่รู้ว่าน้ำจะหมดก่อนหรือเปล่า
หลวงตา คุณ
คุณอะ น้ำแข็งหมดค่ะอาจารย์ มากันครบทีมเลยจ้า
นำโดย
น้ำแข็งหมดอันหนึ่ง น้ำแข็งหมด
รู้ เล่นองค์เดียวเลย หรือว่า
เป็นไงหนาวเหรอ คุณไปโดนอะไรมา
ฮะ แถวนี้เพื่อนเยอะก็เลยนี่หน่อย
ทำไมองค์อื่นเขาไม่โดนทำไมคุณโดนคนเดียว
รักมากไง
ทำไมคุณโดนคนเดียวเนี่ย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเรามาใกล้ถึงแล้ว
หนาวไหมคะ หนาวดอกไม่มีน้ำแข็ง หนาวบ่ หนาวบ่ เอาน้ำแข็ง
นี่เราขบวนสุดท้ายเลยไหมเนี่ย เราอยู่ท้ายสุดเลย
โอ้ย
ไม่มีดอกน้ำแข็งน้ำแข็งมืด ไม่ทำร้าย หลวงพี่ โดนมาแล้วหนาวขึ้นฟ้า
ดูเนน้อยดิดูเนน้อยที่ฝั่งนี้
สาธุ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยเป็นพันเท่าหมื่นเท่า ล้านเท่านะครับ กับการส่งน้ำ100 รูปนะครับ วัดหนองบัว อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ขอให้ท่านที่เข้ามาดูพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ วันนี้ครับผมบอยไปไทย Fishing ลาไปก่อนไว้พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ